เยอะ คนเดียวครับ
แมนมาก เป็นลูกผู้ชายจริงๆไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน สมแล้วที่เป็นสุภาพบุรุษเลือดทหาร
แสดงว่าผมจะไม่ถูกลงโทษ
ครับ
ครับ มึงจะคาบทำไมฮะ มึงคิดเป็นสุทธิชัยยุ่นเหรอฮะเธอ นึกว่าไม่ติดคุก ที่แท้ก็ติดคุก ไอ้ขมนะไอ้ขม เมื่อไหร่กูจะได้กลับบ้าน
พลเอกข้าวผัดกูเลี้ยงด้วย
ขอบใจ ซื้อพิเศษมาเนี่ย แต่จะกินยันออกกันละ
อ่ะ เก็บไปซื้ออะไรกิน
ไอ้สัสพูดไม่คิดกูอยู่ในคุกจะไปซื้ออะไรได้
ไม่เอาใช่ไหม
เอา กำขี้ดีกว่ากำตด
โด นักเลงจังเลย ไหนบอกจะสั่งขังยกกองไงครับ
เฮ้ย ทับถมทับถม
แต่จ่าคมก็ทำเกินไปจริงๆนะเว้ย เรื่องแค่นี้ทำไมต้องสั่งขังคุกด้วยวะ
เฮ้ย เขาทำตามหน้าที่เขา
เอะอะไรเอาใช้อำนาจ ข้ามา
ใจเย็นนะแดกเอาเลี้ยงก่อน ใจเย็น
ใจเว้ย
เขาซื้อมาฝากกูนะ
เฮ้ยเพื่อเพื่อน น้อยกว่านี้ได้ยังไง
ใครๆก็จะคิดยังไงอย่าเลยอย่าเลยใกล้ฉันเกินไปทำตัวไม่ถูกรู้ไหมน่ารักเกินไปเดี๋ยวชอบเลยเธอขอบอกขอเตือนกันไว้ก่อนทำตัวอย่างนี้เห็นที่ต้องเจออย่ารักจริงๆนะอย่าเลยนะเธอขอบอกขอบอก
อ้าวอีหนูมายืนเต้นอะไรกันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวกากมะพร้าวก็ลงหัวแล้ว
ขอโทษครับ ผมจีวร
เฮ้ยกิมจิค่ะ กิมจิกับจีวรเกาหลีเกาหลีนะคะ
จะเกาหลีไปไหนเนี่ย
ตัวเองก็อยากจะเกาหลีเหมือนกันนั่นแหละ จีวร
จีวร อ๋อจีวรพระครับ
ก็นั่นแหละ ทำไมไม่เป็นสบงอ่ะ อังสะตาลปัดก็ได้
คือหลวงตาตั้งให้ครับ
นี่ ไปไหนก็ไปเลยปะ ผู้ใหญ่เขาจะไปทำธุระกัน เข้าใจ
แล้วทำไงถึงได้เจอกันอีกล่ะ
ก็คืนพรุ่งนี้มันมีงานเกาหลี contest พวกเราไปประกวดกัน ถ้าอยากเจอก็ตามไปเชียร์ดิ
อุ้ยเกาหลี
ให้พวกเราไปเชียร์ด้วยนะ
เกาหลีเนี่ยพวกพี่เนี่ยตัวพ่อเลยนะซีรีส์นี่พี่ดูประจำน้อง
อย่างมึงอะนะดูเกาหลีกูเห็นดูแต่หนังญี่ปุ่นหนังห่าอะไรมีพูดอยู่คำเดียวอีไตอีไต
ยืนหาพ่อมึงเหรอ ไปที่รถ
สวัสดีค่ะ อันยอง
ยองครับ อันยองเลย อันยาวด้วยครับ เกิดเร็วแล้วกันไอ้สัตว์ เอาเฮ้ยเข่งมึงเนี่ยมึงจะวางกลางตลาดหรือไง นี่คนเดียวก็พอเข่งเดียวคนเดียวพอเลยเร็ว
โอ้โมเฮียที่ไหนจะไปยกไหวเข่งขนาดเนี้ยคนเดียว
เข่งแค่นี้ยกคนเดียวก็ไหวยก
โอ้ไม่ไหวหรอกโมใครจะไปยกไหวเรา
มึงดูกู มันหนักตรงไหนวะฮะมันหนักตรงไหนเนี่ยมึงดูสิมันหนักตรงไหนฮะ
โหนี่ของจริงว่ะ
สองยังไหวเลยไอ้น้อง
โหจริงโม ยอด
มึงดูกูซะ ไปที่รถ ไอ้สมองน้อย โง่ทุกรุ่นเหนื่อยทุกปีสมองไม่เข้ากันหมด
ไม่น่าโง่เลยกู
ถมทะเลรู้ว่าขุดเขา7 ลูกกันนะ ยังง่ายกว่าฝึกพวกมึงเลยไอ้ควาย
กูอยากไปเจอเขาอีกว่ะ
อาการกำเริบพูดคนเดียวอยู่แล้วนะมึง
ไม่ใช่ หรือว่าพวกมึงอ่ะไม่อยากไปเจอสาวๆ girl gang นั่นอ่ะ
โอ้ยขี้เหร่ มึงอยากเป็นเหมือนพลเอกใช่ไหมเนี่ย เพิ่งออกจากคุกมาเนี่ย ตัวอย่างมีเยอะแยะ
แต่พวกเราเป็นคนด้วยขังเราอ่ะก็ได้แค่ตัวเหรอวะ วิญญาณอ่ะ อย่าไปยอมให้เขาขังดิ
โอ้มึงก็พูดไปเรื่อยนะยกเหตุผลให้ตัวเองถูกตลอดเลยอ่ะ
แล้วพวกคุณน่ะ มีเงินกันแล้วเหรอ เฮ้ย กูหมดแล้ว เตียบอกฝึกทหารเหี้ยอะไร ใช้เงินเปลืองอย่าไปเรียนเมืองนอก
ไม่ต้องห่วงทุกปัญหามีทางออก
ฮัลโหลเตีย เดี๋ยวเตียช่วยโอนเงินเข้า ATM ให้หนูหน่อยนะ
ฮะ บอกอีกแล้วเหรอ นี่มึงเป็นทหารหรือบล็อกเกอร์ซื้อห้องวะ ใช้เงินเยอะชิบหายเลยนี่กูจะไม่ไหวกับมึงแล้วนะเว้ย
ก็หนูต้องใช้เงินในการฝึกอะ แต่จะค่าเติมน้ำมันเครื่องบินค่าซื้อลูกปืนใหญ่อีกอะเตีย
นี่ถ้าลือเป็นนักบินอวกาศเนี่ยโอ้ไม่ต้องสร้างอพอลโลให้ลือเหรอวะ
ลูกปืนใหญ่มันแพงนะเว้ย
ว่าไงนะ นี่ว่าต้องจ่ายค่าลูกปืนใหญ่ด้วยเหรอเฮ้ยกูไม่ไหวแล้วนะเว้ย
พรุ่งนี้หนูต้องเสียค่าเติมลมยางรถถังอีก 13,000 โอนมาเดี๋ยวนี้เลยนะเตียแค่นี้แหละ
ฮัลโหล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 เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งวางเดี๋ยวก่อน
เงินมาแล้ว
อย่ามาทำตัวน่ารักฉันขอบอก อย่ามาทำดีอย่างนี้ฉันขอบอก เดี๋ยวก็หลงซะเลยเดี๋ยวก็รักซะเลยอย่าเลยอย่าเลยอย่าทำให้ฉันคิดถึงเธอ ไม่อยากจะคิดแต่ห้ามไม่อยู่ก็ไม่รู้เธอคิดอะไร
นี่ มองหาใครอยู่น่ะ
เธอทำอย่างนี้รู้ไหมทำให้ใจสับสนวุ่นวา
เปล่า อย่าบอกนะว่านายคนนั้นน่ะ
ย อย่ามาใกล้ชิดสนิทกันให้มากไม่ต้องมาให้เห็นทุกวันลำบากใจ
บ้า มองหาจีวรหรอก
เดี๋ยวปิดไปฟังมันจะยุ่งขนาดไหนไม่กินไม่นอนก็คิดถึงเธอทุกที
จีวร ไปเตรียมตัวกันเถอะนะ ป้า
อย่ามาทำตัวน่ารักฉันขอบอก อย่ามาทำดีอย่างนี้ฉันขอบอก เดี๋ยวก็หลงซะเลยเดี๋ยวก็รักซะเลยอย่าเลยอย่าเลยอย่าทำให้ฉันคิดถึงเธอ อย่ามาทำตัวน่ารักฉันขอบอก อย่ามาทำดีอย่างนี้ฉันขอบอก เดี๋ยวก็หลงซะเลยเดี๋ยวก็รักซะเลยอย่าเลยอย่าเลยอย่าทำให้ฉันคิดถึงเธอ อย่ามาทำตัวน่ารักฉันขอบอก อย่ามาทำดีอย่างนี้ฉันขอบอก เดี๋ยวก็หลงซะเลยเดี๋ยวก็รักซะเลยอย่าเลยอย่าเลยอย่าทำให้ฉันคิดถึงเธอ อย่ามาทำตัวน่ารักฉันขอบอก อย่ามาทำดีอย่างนี้ฉันขอบอก เดี๋ยวก็หลงซะเลยเดี๋ยวก็รักซะเลยอย่าเลยอย่าเลยอย่าทำให้ฉันคิดถึงเธอ
ใครจะมีสตางค์ก็มีไป ใครจะไปเหยียบดาวก็ตามใจ ใครจะคอยแข่งกันไปไหนปล่อยตามใจเขา ขอให้มีแต่เธอแต่เธอก็พอใจ เงินและทองอะไรก็ไม่เอา มีแต่เธอก็ลืมความเหงา นั่นก็พอแล้ว สิ่งใดดูเหมือนมีค่า คนไขว่และคว้ากันไป ไม่ขอยึดยื้อให้เหนื่อยใจฉันขอเธอคนเดียว โลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ เธอใจจริงแท้และมีความหมายเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม สิ่งใดดูเหมือนมีค่า พลันไขว่และคว้ากันไป ไม่ขอยึดยื้อให้เหนื่อยใจฉันขอเธอคนเดียว โลกกลมๆจะเป็นของใครไม่เคยจะข้องเกี่ยวมีแต่เธอผู้เดียวก็สุขใจ เธอใจจริงแท้และมีความหมายเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม เธอที่ใจจริงแท้และมีความรักให้เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม